เจอแล้วค่ะทุกคน ต้นนี้เป็นต้นแรกค่ะ เป็นไงคะนี่ ว้าว ดกจนแบบก้านเอ็นน่ะ ดูค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ โอ้ย ดกอะไรขนาดนี้ดูค่ะ กิ่งห้อย อ๋อ ไม่เจออีกต้นแล้วค่ะทุกคน ต้นนี้แหละคือต้นที่เราต้องการที่เราตามหา
Ja, das ist aber
Full moon! Wow!
Und der Fuhl aber auch.
Da, schau, das ist ein Auto da.
Wir haben ja mal für euch Kirschen
Ja, da kommt noch jemand.
direkt im Flugzeug.
Schau jetzt, wenn er nicht gekommen wäre, hätte er gar nicht die zehn Kilo.
เจอแล้วค่ะทุกคน ต้นนี้เป็นต้นแรกค่ะ เป็นไงคะนี่ ว้าว ดกจนแบบก้านเอ็นน่ะ ดูค่ะ ว้าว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  อันนี้เป็นคนละพันธุ์กับลูกสีดำนะคะ ชิมซิว่ามันจะเป็นยังไง เอามาชิมลูก ขออนุญาตชิมหน่อยนะคะ ขออนุญาตชิมนะคะ อืม หวานค่ะ หวานมากเลย แต่ไม่ ไม่กรอบเหมือนลูกสีดำนะคะ สวยมากอ่ะ โอ้ย ดกอะไรขนาดนี้ดูค่ะ กิ่งห้อย โอ้แม่เจ้า ว้าวว้าวว้าว ดูค่ะ ดูกิ่งนี้ค่ะทุกคน ว้าว ว้าว ต้นนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นต้นเดียว อ๋อมีข้างหลังอีก ดูค่ะทุกคน กิ่งดกขึ้นไปยันยอดเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนเรามานี่ก็ใกล้จะวายแล้วนะคะ เขาทยอยเก็บไปกันเยอะแล้วค่ะ อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่ค่ะนี่ค่ะ เป็นไงคะ ว้าแต่อันนี้ลูกเล็กเนาะ ลูกเล็กอ่ะ เดี๋ยวมาชิมซิเป็นไง ลูกเล็ก อืม ไม่ค่อยอร่อยลูกนี้ เจออีกต้นแล้วค่ะทุกคน ต้นนี้แหละคือต้นที่เราต้องการที่เราตามหา นี่ค่ะ เฮ้ย นางสวยมากเลย ดูค่ะ อุ้ยดำๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน นี่ดูดูพวงนี้ค่ะ ไม่ใช่พวงเนาะกิ่งค่ะ โอ้ยเยอะมากค่ะทุกคน อันนี้แบบไม่ไหว ห้อยแบบหนักมากอ่ะ นี่ค่ะ หนักมากไม่ไหว เรามาชิมกันดีกว่าค่ะทุกคน ว่ามันจะอร่อยมากแค่ไหนนะคะ อืม อร่อยมากค่ะ ต้นนี้ อืม กรอบหวาน คือเนื้อไม่อะไม่ฉ่ำไม่ฉ่ำน้ำแบบเละๆอ่ะ อร่อยค่ะ อืม ฟินมากอ่ะ อืม ดูค่ะ อันนี้เขายังไม่เก็บนะ เขาจะให้มันดำก่อนค่ะ แล้วถึงจะมาเก็บ ดูต้นนี้ค่ะ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก ว้าว อืม ดูค่ะ สวยมากเลย ดูอันนี้ค่ะ ว้าว เป็นไงคะ เป็นไงคะทุกคน ว้าว ดกจริงๆหูยนู่นค่ะอีก นี่ นี่ค่ะ มีไปตลอดสุดแนวนู่นเลยค่ะทุกคน ว้าว ว้าว ลูกนี้ยัง ต้นนี้ยังไม่ค่อยใหญ่นะคะ นี่โตได้อีกค่ะทุกคน เขาจะรอให้มันดำเนาะ ให้มันแบบแก่จัดน่ะ แล้วค่อยมาเก็บขาย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ว้าว
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
ว้าว มียาวไปยันนู่นเลยนะคะทุกคน หูย นี่ค่ะ อันนี้เขายังไม่เก็บนะ มันยังไม่ดำ เขาจะรอให้มันดำปึ๊ดก่อนแล้วค่อยเอามาขายค่ะ ดูสวยเนาะ นี่ค่ะ สวยมากเลย เขามีการตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่งให้เขาไม่ไม่ ไม่สูญเสียพลังงานเยอะ โอ้ยไม่รู้จะเดินไปทางไหนดี เยอะไปหมดเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ เฮ้ย สวยอ่ะ ดูค่ะ เยอะมากๆเลยไร่นี้ มีเป็นพันๆต้นเลยค่ะทุกคน ข้างๆนี่จะเป็นทุ่งข้าวสาลีค่ะทุกคน ที่เขาเอาไปทำขนมปังอะนะคะ นู่นยาวสุดลูกหูลูกตา ตรงนู้นก็เป็นสวนผลไม้อีกค่ะ โอ้ตรงนู้นเป็นทุ่งดอกไม้ ถัดสีเขียวๆนู้นนะคะ เป็นทุ่งดอกไม้ สวยเนาะ หูยสวนนี้ใหญ่มากอ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนลูกเชอรี่สีสันน่าทานมากใช่ไหมคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ นทีขอขอบคุณทุกการรับชมและทุกการติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ